Turn left. Then the destination is on your right.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องเด็กป๋ายดอยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาร้านลูกอมที่ใหญ่ที่สุดในมินนิโซตานะครับ ก็ไปดูกันว่าข้างในจะมีผลิตภัณฑ์อะไรขายบ้าง แต่ส่วนใหญ่ๆแล้วคงจะเป็นลูกอมนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเข้านะ ก็จะพาทุกๆคนนะครับ เข้าไปพร้อมกันวันนี้นะครับ ไปดูกับผมนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เขาจะเริ่มแต่งด้วยฟักทองนะครับ เพื่อที่จะต้อนรับวันฮาโลวีน มีฟักทองเต็มนะครับ ก็ขายนี่ครับ ขายลูกละเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็บอกไว้นะครับนะครับ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกนะครับ ร้านลูกอมที่ใหญ่ที่สุดในมินนิโซตานะครับ มีสไปเดอร์แมนเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินรอบๆนะครับ โอเค นี่ครับสไปเดอร์แมนนะครับก็จะมีฟักทองนะแต่งไว้ด้วยฟักทอง นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกให้ตื่นแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ดูข้างนอกไว้ก่อนนะก็จะประมาณนี้เลยนะตุ๊กตุงตุ๊กตา
One hour later.
บอกว่ารอลูกตื่น ลูกตื่นแล้วครับ นี่ นี่ตื่นแล้วมันขับรถรอพ่อมันแล้ว โอเค ก็จะพาไปเที่ยวข้างในนะครับ ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง โอเค นี่ตบมือ โอ้โห ไป เร็ว let's go แม่แม่แม่ต้องจับนะ เดี๋ยวพ่อถ่ายมาให้ ไป สงสัยสงสัยเราต้องเอารถเข็นไปด้วยหนึ่งอันแล้วมั้งเพื่อจะซื้อของ นี่ อันนี้อะไร ฮะ pumpkin เหรอ pumpkin เหรอแต่ฟักทองไง มา let's go let's go ใช่ไหมข้างนอกนะน่าจะประมาณนี้ มีผลิตภัณฑ์ขายเยอะมากของ มีรูปวาดไว้ โอ้ยวัน เขาให้ใช้เงินสดนะ How to pay นี่ครับหนูสนใจมากเลยโอ้โห ไป อ่า ก่อนต้องไปถอนเงินก่อนแล้ววะ ฮะ โอ้ อยากกินเค้กมากหอมมาก โอ้โหข้างในนี่ ยังใหญ่ครับเพื่อนเพื่อนทุกคน ของขายเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นของผลิตภัณฑ์แถวๆนี้แหละนะ โอ้โหอ้วนขนมนี่อ่า
อยากกินอะดิ
อยากกินมากเลยหอมดู
อันนี้ช็อกโกแลตนะ
อะไรทั้งนั้นขนมฝั่งนู้นก็มีเยอะเดี๋ยวเราเดินเดินดูรอบๆกัน นี่อะไรไม่รู้ครับผลิตภัณฑ์ อันนี้น่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะหรือเปล่า
อันนี้เป็น
อ๋อน้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้ง
ใช่หรือเปล่า
เขาไม่ได้ติดราคาไว้
นี่ครับมันจะมีพวกลูกกวาดลูกอมอะไรอย่างนี้นะ ให้เรา ได้เลือกซื้อกันมี เยอะแยะเลย แต่ส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีราคาติดอะ ปัญหาก็คือ แล้วเราซื้อไปปุ๊บนี่ลุ้นจ่ายข้างหน้าอย่างเดียวนะเนี่ย <laughs> อันนี้จะเป็นพวกชาครับชา จะมีชาด้วยโอ้โหแต่ว่า
อันนี้เขาไปแจกข้างข้างใน
ข้างหน้าใช่ แต่ว่าที่เขาวาดไว้ข้างบนนี่อลังนะครับ นี่ โอ้โหอย่างสวย
ดูดิ
ยังสวย
ที่เห็น
อยากได้ก็หยิบนะ เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปถอนเงินที่ ที่ตู้แล้วก็ไปจ่าย
เนี่ยเรียก candy
เย้
candy อือหือ candy อันนี้ก็
อ๋อ
candy เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโอ้ฝั่งนู้นเนี่ยน่ากิน
ดู โอ้โหลูกอมอย่างเยอะ บอกเลย ผมผม ผมที่ลดอาหารอยู่ก็อยากกินเลย ดูข้างบนนี้ก็หมุนได้ อันนี้แบบ จากในหนังนะ โอ้โห ยังสวย นี่ หยิบมาละหนึ่งชิ้น
แล้วก็อ้วนนี่ดูดิ อันนี้ช็อกโกแลตใช่ไหม
ไม่รู้เนาะ กินได้ละอันนี้ก็กินได้หมดละ
เขาไม่ได้ติดราคาไว้อะ
เขาไม่ได้ติดราคาไว้ไงปัญหาก็คือลุ้นเอาไปจ่ายตอนจ่ายอะ
อย่างนี้ก็ได้ด้วย อันนี้ช็อกโกแลตไหม
เออราคาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยสามดอลเก้าเก้าไงเนี่ย
อ๋อสับแล้วก็อือฮะ
ราคาติดไว้ข้างล่าง
นี่ดิ
ใช่
เอาอันนี้เนาะ
อืม
อันนี้สับแล้วก็
นี่ดูดูดูว้าว ว้าวดูดูพ่อมองมองใหญ่ละ ว้าวว้าว เฮ้ย ไปเนาะมามีไปแล้วมามีไปแล้ว let's go เนาะไปไปไป <laughs>
วันถ่าย
โอ้นี่ไง เรากดตังค์ไว้ที่นี่ดีกว่า ให้กดเท่าไหร่บอกมา เราจะกดตังค์ก่อนนะครับเขาให้จ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะโอ้โหไอ้อ้วนดูดิ ดูดู ไอ้แม็ก
ไอ้แม่จะถ่ายรูปไหม ไอ้แม่อยากถ่ายรูปตรงนั้นไหม
แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยนะครับ นี่ป๊อปคอร์น คอร์น ดู ข้างบนนี่ แต่งไว้อย่างสวยอะไฟพวกเนี้ยดูสไปเดอร์แมนห้อยหัว <laughs> มาเขาเรียกว่ามาเวลเหรอมาเวลมาทั้งหมดนะ ดู โอ้โห
Somebody's having fun.
<laughs> นี่ครับ
Even big kids can have fun.
<laughs> ไอ้แมน อ่ะ โอ้โหโอ้โหชอบชอบเลยว้าวชอบชอบชอบ let's go let's go <laughs> ลูกอมนะ
พวกนี้เนี่ยมันอร่อยเลย
ลองซื้อดิจะไปรู้ถอนมาแปดสิบเธอก็ต้องใช้อ่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า
คารา เนี่ยต้องอ่านพวกไปนะ
ไม่ดูอ่านก็ไม่
เนี่ยมีช็อกโกแลตชิพมีอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ครับ ลูกอมเยอะมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า location ไว้ที่ ใต้ description นะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะมาก็ ไปดูได้นะครับ แล้วก็ ขับรถมาจากตัวตัวเมืองเซนตัวดาวเอ่อเขาเรียกว่าไง ตัวเมืองเซนพอลเนี่ย ประมาณ
อันนี้คืออะไรวะ
สี่สิบนาทีได้นะครับ โอเค
นี่มันเล่นอะไร
มันต้องใส่เงินตรงนี้ไง ไอ้เมย์มันเห็นพวงมาลัยเฉยๆ มันก็เลยอยากจะขับเล่น
พี่ถ่ายดูดิถ่ายต้องเลย
นี่ ข้างบนนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ของเขาไว้ล่อเด็กๆจริงๆ อืม อันนี้เป็นแถว กุ้งคุกกี้นะครับ บางทีก็ไม่ใช่ของเด็กๆแล้วผู้ใหญ่ก็ซื้อแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> ที่ซื้อ ที่ที่เข้ามาในร้านเนี่ยนะเด็กๆไม่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่ ดูขนมขนมเยอะแยะ
ไอ้มันกลัว มันกลัวทำไมอ่ะ
<laughs> ไอ้เหมือนไม่เคยเจอไม่เคยเจอหุ่นกลัว
กลัวทำไม
เอาเอาดิ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเลย นะครับ ไอ้เหม็นมันกลัวกลัวหุ่น ไม่กล้าเลยไม่กล้าเดินไปเลยแค่มอง ดูดู โอเค อย่างเยอะจริง
แล้วฝั่งนี้
ไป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 ไหนก็ได้ไปนู่นตรงข้างบนนู่นก็สวยนะไป ไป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  ไอ้แม็ก go ไป
ดูดิขนมอร่อยทั้งนั้นเลย
เออ เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะถ่ายวิดีโอไปนะ โอ้ย
โอ้
ระวังไอ้แม็ก
ผมจะได้ มา
นี่ อันนี้มันขึ้นขึ้นลงขึ้นลงได้ด้วย นี่มีคนดูไพ่ยิป เดี๋ยวห้านาทีห้านาทีนี่หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวไอ้พวกตุ๊กตานี่จะร้องเพลงไงเมื่อกี้ร้องเพลงไง
เหรอ
เออ เฮ้ยนี่อะไรอะลิงเหรอลูกเออ เออเออ เออ ไปไปตรงนู้นไป
ตามันจะกินแล้ว
ยังไม่กินยังไม่กิน
โอ้ดูดิ
มันเดี๋ยวมันร้องเพลงนะ
อืม
อืม อ๋อ เนี่ยอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์อ้วน อ้วน แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี นี่ โอ้โห มันลงทุนจริงๆนะ ลงทุนสร้างจริงๆนะ นี่แล้วหมวกหมวกหมวก เนี่ยหมวกที่ตอนที่พระเอกเข้าไปแล้วก็เขาให้ใส่แล้วก็ว่าให้เลือกอยู่ฝั่งไหนไง ก็ใส่เงินเล่นได้ แต่เราไม่มีแบงค์ดอนลูกไป อันนี้นี่ โอ้โห <laughs> จำได้ไหมที่เราดูหนังอะ
เออ
ที่ที่ใส่ถุงมือนั่นอะ โอ้โห ก็ต้องรีบถ่ายไว้ อันนี้แบตหมดเร็วมากกล้องเนี่ย นะครับโอ้โหอันนี้นี่มนุษย์ต่างดาวเลย นอกโลก <laughs> ไอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เอาละลิงเกาะละลิงเกาะคอละ ลิงเกาะคอเหรอฮะโอ้โห นะ ฮะ อ้าว ไม่ยอมไม่ยอมให้ถอดถอดออกแล้วเหรอ โอ้โห เอาดิลิงสีเขียวเกาะคอลูกผมแล้ว เอาไหม อืมอืมอืม
ชอบมากชอบตุ๊กตามาก ดูคิสเลยนะ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย <laughs> ที่ทำเป็นยิ้ม โอเคนะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเด็กป๋ายดอยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนนะครับไว้รอติดตามเดี๋ยวผมจะขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนไปซื้อลูกอมซื้อขนมก่อนนะครับยังไง ฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบาย